สำหรับอุปกรณ์เสริมดอกต่างๆของ Dremel นะครับก็จะมีโค้ดสีที่ใช้บอกว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นงานแต่ละประเภทที่แตกต่างกัน เช่นตัวสีทิวสีเขียวหัวเป็ดตัวนี้นะครับก็จะเป็นงานแกะสลักสีส้มจะพบในกลุ่มที่เป็นดอกเราที่เป็นแพ็กเกจเก่านะครับปัจจุบันนี้จะถูกเปลี่ยนมาเป็นสีสีทิวตัวนี้นะครับอันนี้เป็นตัวแพ็กเกจใหม่นี่นะครับ ซึ่งก็คือเหมือนกันต่อมาจะเป็นตัวสีเขียวตองอย่างนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับ ดอกของงานเจียอันนี้ก็เป็นดอกลับคมนะครับลับคมมีดได้นะครับสีเหลืองงานขัดทำความสะอาดต่างๆนะครับขัดเงานะครับตัวนี้จะเป็นหัวสเตนเลสนะครับสีแดงอันนี้จะเป็นสำหรับงานตัดนะครับตัวนี้เป็นใบ easy สำหรับงานตัดใบตัดนะครับสีม่วงงานขัดนะครับพวกขัดกระดาษทรายสีเทาตัวนี้นะครับอุปกรณ์ที่อื่นๆอย่างเช่นพวกหัวจับดอกก้านสำหรับต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆจะมาดูตัวอย่างของแต่ละสีกันตัวอย่างของ ชุดดอกแกะสลักนะครับดอกแกะสลักพวก เอช เอส เอส ต่างๆนี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นดอกที่เป็น งานเราเตอร์นะครับงานเร้าเก็บขอบนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวแพ็กเกจเก่าก็จะเป็นตัวสีออกส้มนี้นะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่มาเป็นสีเดียวกันสำหรับสีเขียวนะครับก็จะเป็นสำหรับงานเจียงานลับคมนะครับก็จะมีหัวอลูมิเนียมออกไซด์ที่เป็นส้มๆสีใสๆนี้นะครับสำหรับงานลับมีดนะครับงานลับโลหะนะครับงานเจียโลหะได้นะครับ แล้วก็จะมีหลายทรงนะครับเป็นรูปทรงกรวยรูปทรงเป็นจานนี้นะครับหัวเล็กนะครับ ที่มาเป็น ทรงกระบอกนี้ก็มีนะครับ แล้วก็จะมีสำหรับหัวที่เป็นหัวคาบายนะครับ สำหรับสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นสำหรับงานขัดทำความสะอาดขัดขึ้นเงานะครับก็จะมีเป็นหลายวัสดุนะครับก็จะมีกลุ่มที่เป็นขัดขึ้นเงาอย่างนี้นะครับเป็นผ้าเป็นเฟลนี้นะครับ มีหลายทรงนะครับทรงกระสุนทรงที่เป็นทรงกลมนะครับโดยใช้กับ Easy แล้วก็หัวขัดลบเงานะครับ แล้วก็ ที่เป็น หัวทองเหลืองสแตนเลสนะครับมีหลายทรงนะครับเป็นทรงถ้วยทรงจาน แล้วก็หัวขัดไนลอนนะครับสำหรับสีแดงงานตัดนะครับก็จะเป็น ดอกสำหรับงานตัดต่างๆนะครับสำหรับเครื่องต่างๆด้วย ก็จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็นเลื่อยฉลุมอเตอร์ซอนะครับ แล้วก็สำหรับใบตัดนะครับสามนิ้วของเครื่อง ดี เอส เอ็ม นะครับ ดี เอส เอ็ม สองสิบ ก็จะมีพวกดอกตัดที่ใช้กับ ตัวช่วยนำตัด กระเบื้องในห้องน้ำนะครับหรือจะตัดวัสดุต่างๆอย่างเช่นผนังเบาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีใบตัดที่เป็นทรงต่างๆนะครับ มี Easy มีดอกไดมอนด์นี่นะครับ อันนี้ใช้กับตัวก้านต่อนะครับ สีม่วงนะครับก็จะเป็นงานขัดกระดาษทราย ก็จะมีตัว ลูกขัดกระดาษทรายนี่นะครับ เป็นปลอกขัด ตัวนี้จะมาพร้อมแกนนะครับ แล้วก็ขัดกระดาษทรายก็จะมา ทรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่พร้อมกว่าด้วยครับ เป็นสายซ้อนอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีตัวที่เป็นสำหรับ ติดแป้นขัดตรงหน้าสัมผัสนะฮะ แล้วก็จะมีตัวขัดไม้นะครับ ตัวนี้ขุดให้เป็นร่องนะครับ แล้วก็จะมีตัวขัดที่เป็น นี่นะครับลูกกลมๆอย่างนี้นะครับ ใช้สำหรับขัดตามร่องต่างๆได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวขัดยางตัวนี้นะครับ สำหรับขัดกลุ่มของงานโลหะสำหรับกลุ่มงานอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาก็จะเป็นพวกชุดตัวหัวจับดอกเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น สี่สี่แปดห้า นะครับ มีหัวคอลเลตนะครับ แล้วก็หัวจับดอกที่เป็น Quick Release นะครับ เป็นก้านนะครับ แล้วก็มีตัว Easy นะครับผม หัวตอก Easy นี่นะครับ สำหรับท่านที่หาตัวชุดดอกชุดอุปกรณ์ต่างๆของ Dremel นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่มิตรภัยนะครับ ของเรามีช่องทางติดต่อทางทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง website นะครับ หรือโทรศัพท์แบบดั้งเดิมมาก็ได้นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์สนับสนุนสินค้าจากมิตรภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ